ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ครับวังน้ำเขียวนะครับ ที่วังน้ำเขียวฟาร์ม เป็นฟาร์มเห็ดนะครับออร์แกนิกนะครับแล้วก็จะมีหลายๆส่วนนะครับอันนี้ก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์พวก เห็ดต่างๆนะครับ แล้วก็พวกยาวังว่านยาหม่องตา <laughs> วังว่านนะครับ เป็นแบรนด์ที่ดีนะครับ คือฝากอันนี้ก็เป็น <coughs> กาแฟสดนะครับ กาแฟสดของฝากเวลามาก็ต้องมาพักผ่อนหย่อนใจ ตอนนี้ครับ ห้องน้ำสวยครับเมื่อกี้ไปเข้ามาแล้วครับ ครับเดี๋ยวไปดูข้างใน แต่ตอนก่อนไปดูข้างในมาดูเนี่ยครับที่จอดรถนะครับ อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวตำบลไทยสามัคคีนะครับ จะจุดไฮไลท์จริงๆ คือเรื่อง ฟาร์มเห็ด ฟาร์มเห็ดตั้งหน่อยครับ ลงสาธิตการเพาะเห็ดนะครับ เป็นเที่ยวเชิงเกษตร วังน้ำเขียวนะครับ เป็น Mister Mushroom ครับเป็นของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ แหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรเห็ดเศรษฐกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรวังน้ำเขียวสนับสนุนโดยกระทรวงเกษตรนะครับเกษตรจังหวัดนะครับ โอเคครับ ครับ ไปดูกันครับ โชคมาคน ไม่ค่อยได้มาดู ครับ นี่ครับ ห้ามนำเสลียงเข้ามาครับ เป็น คนไม่ชอบไปซื้อของฝากของกินนะครับอันนี้โอ้โห ประวัตินะครับคุณความดีเยอะแยะ ก็จะมีวิธีบอกขั้นตอนการเพาะเห็ดนะครับ จะมีคนมาศึกษาตรงงานเยอะนะการทำวุ้น PDA นะ PDA คือจากเห็ด จากมันฝรั่งนะครับ ก็ใส่ เขาเรียกว่า ใส่วุ้นไปแล้วก็ต้มใส่น้ำตาลไปเลย หลายๆส่วนนะครับ แล้วก็ให้มันแข็งตัว หลังจากนั้นก็เอาเชื้อเห็ดนะครับ แยกเชื้อเห็ด เอาจากก้อนเห็ดนะจากไอ้หนอกดอกเห็ดนะก็มาใส่ ร่นเชื้อแล้วก็ใส่ขวด นะครับ ผมเคยทำครับเคยเรียนมาอยู่คอร์สหนึ่งทำวุ้นอาหารทำข้าวฟ่างไปต้มนะครับ ไปนึ่ง ไม่ต้มนึ่ง3 ชั่วโมงถ้าเตาลูกทุ่ง อันนี้ก็ แล้วแต่องศานะครับผมเคย แล้วก็ขยายเชื้อจากไอ้เนี่ยวุ้น PDA ลงฟาง ตอนนี้เชื้อมันก็จะเต็มไปใน วุ้นไอ้ในข้าวฟ่าง หลังจากนั้นข้าวฟ่างเต็มหลายๆขั้นตอนก็ ไปทำกองเห็ดอีกที ไอ้ทำถุงเห็ดนะครับถุงเห็ดคืออันนี้นะ แล้วขยายมาก็จะเป็นข้าวฟ่างเนาะก็มาเทใส่แล้วเนี่ย ก่อนที่จะเทใส่ต้องนึ่งอันนี้ก่อนนะครับเนี่ย นึ่งในโหลงนึ่ง หลังจากนั้นก็เอาเชื้อเห็ดจาก ขวดตัวนี้ อ๋ออันนี้ของจริงครับให้ทำวุ้น PDA ปุ๊บ แล้วก็เอาเชื้อเห็ดมาใส่ ค่อยๆใส่ปั๊บ มันเต็มปุ๊บ เชื้อเห็ดที่ดีคือสีขาวนะแล้วแต่สีของประเภทของมันนะครับ หลังจากไปเลี้ยงในข้าวฟางที่หนึ่ง อันนี้ก็มาเทใส่ ในขวดเนี่ยหนึ่งมันก็จะเชื้อเต็ม ยังก็ไปกรีด ทิ้งไว้ในห้องน้ำก็แหละทำไปซื้อสอง อัน หรือใส่ไปในโรงเห็ดก็ซื้อไป ซื้อประมาณ 5-6 บาท หรือ10 บาทผมจำไม่ได้ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ไปทำต่างๆนะครับ นี่ครับ นี่ขั้นตอนทางก้อนเห็ดก้อนเห็ดก็คือขั้นตอนตัวนี้ ทำก้อนเนี้ย แกะไปเดินดูครับ โอ้ มัชรูมลงขอบลงเปิดเห็ด โอ้นี่เห็ดอะไรนะฮะ ถังเช่าถังเช่า ถังเช่าครับ ถังเช่าก็คือเห็ดใช่ไหม มันจะเป็นเห็ดถังเช่าเห็ดสีทองนะ โอ้มีราคาแพงครับ ที่มาจากภูเขาสูง กิโลละ20,000 บาท <laughs> โอ้ ก็มันเป็นยาเนาะ นี่ โอ้คอดี้ คอดี้นะ คอดี้คอดี้คือชื่อเห็ดนะ Cordyceps อันเป็นชื่อทางการค้านะเห็ดทั้ง ก็สรรพคุณก็ เนี่ย ช่วยเกี่ยวกับ พลังของชายของหญิง ให้แล้วก็แก้หอบหืดมีพลังที่ดี ยินหยางความหมายอยู่แค่นั้นเอง <laughs> คือผมเรียนเกษตรมานะผมก็พอเข้าใจ นี่ไปดูนะครับ นี่ครับ นี่ก็มาดูเห็ด อันนี้ก็ แล้วก็ฉีดน้ำไว้ทยอยเก็บขายนะ นี่ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็มันมีหลายแบบนะอันนี้บ่มเชื้อพอบ่มเต็มที่ปุ๊บก็ไป นี่ก็เขาเรียกมาบ่ม วางไว้ให้เชื้อเต็ม ก้อน นะครับแล้วก็ไปแขวนรดน้ำ ครับ ห้องเห็ด ฟาร์มเยี่ยมชมนะครับ เขาก็มีควบคุมอุณหภูมินะครับเพราะมันจะงอกในอุณหภูมิขนาดไหนขนาดไหนเขาก็จะเก็บทุก แล้วแต่เขาครับ <laughs> ไม่ใช่แต่เรา นะครับ นี่เห็ดครับ เห็ดนางรมเห็ดนางฟ้านะครับ อันนี้ก็อาจจะ มันก็อาจจะ แรกๆก็จะออกดีหลังจากนั้นก็ค่อยค่อยๆนางรมเห็ดนางรมทอง ผมก็พูดไปเรื่อยๆนะครับ เห็ดนางนวลสีชมพูนะครับ สีชมพู นะครับ นี่ออกเห็ดสีชมพูดูนี่นะ นี่สีชมพู ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเสียหมดละน่าจะ คล้ายๆมันออกผลแล้วก็ ออกเชื้อออกเป็นเห็ดหมดแล้ว ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เห็ดก็คือเอาเชื้อเห็ด มาใส่ในอาหารซึ่งคนทำขึ้น เลียนแบบธรรมชาติที่มันอยู่ ความชื้นในเชื้อกระจายเต็มที่ส่วนขั้นตอนก็ต่างๆ3 4 หนึ่งในวุ้นปล่อยให้กระจายมากก็ไป เอาวุ้นที่มันมีเชื้ออยู่ในข้าวฟ่างข้าวฟ่างก็เต็มเม็ดข้าวฟ่าง ก็ไปใส่ใน ไอ้อะไร ไอ้ขี้เลื่อยยางพาราให้เป็นแล้วก็เอาเชื้อไปใส่กระจายอีกหลังจากนั้นก็ กรีดก็เลยกรีดถุง แล้วก็รดน้ำออกเห็ดอะไรเนาะเห็ดหูลิงเห็ดหูลิง เห็ดหูลิงเห็ดหูลิงเห็ดหูลิง นี่เห็ดหูลิง นี่เห็ดหูลิงครับ เห็ดหูลิง สวยสวยสวย ลิงไปทำอะไรกินเนี่ย ลิงไปทำอะไรกินเนี่ย นี่ครับ ชมฟรีแปลงสาธิตโรงเปิดดอกเห็ด นะครับ นี่ที่ผม เมื่อกี้พาไปดูแล้วอันนี้ก็โอสาธิต ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น อันนี้ของจริงนะครับเนี่ยแต่ผมว่าน่าจะมีอะไรมากกว่านี้หมายถึงว่าอาจจะไปทำเพิ่มเติมตรงไหนถ้าต้องการขยายเนาะ อาจจะลงนี้ก็ อันนี้ครับ ผมก็เดินออกมาข้างนอกนะครับ นี่ห้องน้ำสวยครับ ห้องน้ำนี่อาจจะเป็นโรงเห็ดอีกโรงนึง ไม่รู้ผมก็พูดไปเรื่อย อยู่ท่ามกลางธรรมชาติสวยครับอันนี้ ไปกินกาแฟกันหน่อยครับกาแฟ กินกาแฟมีอะไรบ้างเอ่ย ไอศครีม เห็ดหูลิง <laughs> ไอศครีมเห็ดหูลิงครับช็อกโกแลตเห็ดหอม เฮ้ยน่ากินจังเลยอ้วนอีกแล้วเรา เบคอนครับ เห็ดเข็มทอง เก็ด เป็นไฟเห็ดออริจินนี่ เมนูเห็ดครับ โอ้น่ากินไหมเอ่ย มีแต่ของมีแต่เห็ดทั้งนั้นนะครับ มีอันเดียวไม่ใช่เห็ด หรือเห็ดลูกชิ้นเห็ดไม่รู้ น่า <laughs> จะเป็นลูกชิ้นเห็ดใช่ไหมเอาจริงๆเลยเห็ด <laughs> ลูกชิ้นเห็ด <laughs> ลูกชิ้นเห็ดหอม ลูกชิ้นเห็ดหอมกินไหมเออเพิ่งเห็น <laughs> ชิ้นเห็ดหอม น่าสนใจ เดี๋ยวไปดูกันอันนี้ชื่ออะไรนะเอ่ยขอดูเห็ดทุบ
ค่ะ กับ
อ๋อ
เห็ดสามรสกรอบ
เคยมาไหมครับ
กระป๋องเลยเคยมาค่ะ
อร่อยไหมทีนี้
อร่อยค่ะ
นี่
ชิมชิมชิมจนน้ำ
<laughs> ค่อยชิมด้วยโอเคครับมีอะไรบ้างครับ นี่วังว่านคำบอกกล่าว PDPA อ๋อ ไม่ถึงกับมีการบันทึกภาพ อ๋อ กิจกรรมในฟาร์ม
อันนี้เขาบอกว่าเฉพาะ booking สำหรับ30ท่านที่
ผสมยาหม่องครับอ๋อเพียบเลยครับ โอ้21ชนิดเชียว โอ้ สมุนไพร วังว่าน ใหญ่เคยมาแล้วครับ กินของฟรี อันนี้ก็แล้วก็ อร่อยแล้ว โอ้ อร่อยแล้ว <laughs> สีทองสีทอง เห็ดถังเช่าสีทองชิมฟรีครับ สีทอง ชิมฟรีครับอร่อยครับอร่อย สแกน อันนี้เป็นขายผลิตภัณฑ์ต่างกับพวก ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ มีให้ชิมเลยครับ ก็มีชิม อร่อย อันนี้ก็จะเป็นทางออกครับ ที่พัก ยาอะไรไม่รู้พวกยาพวกไม้ ครับฝั่งพัก ข้างๆก็เป็นลำธารนะครับ ลำธารตอนนี้ฝนปล่อยนะครับวันนี้28 กรกฎาคม68ครับที่ วังน้ำเขียวฟาร์มครับ มีสารพัดอย่าง ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของวังน้ำเขียว ใครว่ามาวังน้ำเขียวต้องมาที่นี่เพื่อเป็นของฝากเนาะ ของฝากของซื้อของใช้ ไปขายต่อได้โดยเฉพาะ ที่ผลิตเยอะก็คืออะไรนะเห็ด ถั่งเช่าสีทองอะไร เห็ดถังเช่า ถังเช่าถังเช่าถัง ครับ สวัสดีครับตรงนี้มีทางใจครับรำเองครับ28 กรกฎาคม68ครับ เวลา 10 นาฬิกา ประมาณนะสวัสดีครับจะเป็นทางใจ